กลายเป็นหญิงแล้วไงเพราะความชอบส่วนตัวต่างหากบทที่หนึ่งปกรณัมไปต่างโลกนั่นไง โผล่ออกมาแล้วบุคคลที่อ้างตัวเองว่าเป็นพระเจ้าหลังจากสร้างความประหลาดใจ ขณะที่ฉันคิดเสียงคนที่อ้างตนว่าเป็นพระเจ้าก็ดังขึ้นต่อมา อย่าตกใจไปทุกๆอย่างได้ถูกหยุดเวลาไว้และพวกเจ้าทุกคนที่ได้ยินเสียงข้าแสดงว่าแม้เวลาจะถูกหยุด แต่พวกเจ้าก็ยังคงสติและรับฟังเสียงข้า ถ้าจะให้บอกก็คือพวกเจ้าคือผู้ถูกเลือก นั่นไงพล็อตแบบนี้ชัดเจนแน่เลย นี่มันยุคแห่งการ์ตูนอนิเมะเป็นยุคที่รุ่งเรืองด้านนี้มากๆใครก็รู้จัก แต่ว่าที่ดังสนั่นในตอนนี้เป็นแนวต่างโลกนี่ล่ะ เพราะมันมีเยอะเกลื่อนโลกคิดว่าเยอะขนาดไหนก็ลองคิดดูแล้วกันนะว่ามีคนออกมาต่อต้านเพราะบอกว่ามันเยอะเลยอะนะ ไม่ตรวจสอบด้วยนะว่าเนื้อหาเป็นยังไงแนวนี้งั้นเราไม่ดูมันคงไม่สนุก เหมือนมองหน้าหนังสือคณิตศาสตร์ที่มีแค่รูปทรงสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมบอกว่ามันง่ายจังมีแค่นี้เหรอ ซึ่งข้างในมันยากยิ่งกว่าหาลายแทงสมบัติจากตำนานประวัติศาสตร์เมื่อพันปีก่อนเลย เออถึงจะเกินจริงไปหน่อยแต่มันยากจริงๆนะคณิตศาสตร์สำหรับฉันน่ะ นั่นแหละคือความเกลื่อนของนิยายแนวนี้ขณะฉันกำลังคิดไปพลางเสียงยังคงกล่าวสาธยายต่อ อืม จะว่าผู้ถูกเลือกก็ไม่เชิงพวกเจ้าทุกคนเป็นความบังเอิญที่อายุสิบเจ็ดปีพร้อมทั้งเกิดในวันที่ดาวหางตกลงมาพอดี หรือก็คือพวกเจ้าทุกคนแท้ต่างเกิดต่างวันแต่ในวันนั้นเป็นวันที่ดาวหางปรากฏขึ้น เอ๊ะ มีเหตุผลแฮะ ถึงจะไม่รู้ว่าจริงไหมก็เหอะ แล้วดาวหางนั่นได้เชื่อมโยงโชคชะตาไว้ในฐานะผู้กล้าจากโลกแห่งความหวัง ดังนั้นพวกเจ้าจึงมีชะตาที่กลายเป็นผู้กล้า ว่าแต่ว่าทำไมคนทุกคนในห้องนี้ถึงเกิดมาในวันที่ดาวหางตกลงมาพอดีล่ะ อะไรจะบังเอิญขนาดนั้นที่ทุกๆคนที่มีเหตุการณ์เหมือนๆกันในตอนเกิดมารวมอยู่ด้วยกันในวันนี้และเหมือนคำตอบของฉันจะส่งไปถึงเพราะมีคำตอบกลับมา แน่นอนนั่นเป็นการเชื่อมโยงโชคชะตา นอกจากนี้นอกจากพวกเจ้าทั่วโลกก็มีคนอีกจำนวนไม่น้อยที่เกิดมาพร้อมกับดาวหาง เอ๊ะ ถ้างั้น จะเรียกว่าพูดถูกเรื่องนี้ได้หรอ เพราะมันมีเยอะด้วยนะ ทั่วโลกมีคนเป็นพันๆล้านคน ต่อให้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็มากกว่าสิบล้านคนแล้วนะ แน่นอนว่าคนที่ได้ไปต่างโลกนั้นมีมากกว่าสิบล้านคนเลยทีเดียว เพียงแต่ว่านอกจากพวกเจ้าที่ถือเป็นผู้ถูกเลือกที่จะเป็นผู้กล้า จะถูกอัญเชิญไปในอาณาจักรที่บูชาเทพ ส่วนคนอื่นๆอีกนับสิบล้านจะถูกส่งไปในสถานที่ต่างๆทั่วดวงดาวนั้นซึ่งมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่พวกเจ้าจะคำนวณ แบบนี้นี่เอง พวกเราจะถูกวาร์ปไปยังจุดสตาร์ทของจริงแต่คนอื่นจะสุ่มสินะ โชคดีหน่อยอาจจะโผล่กลางป่าที่ฟาร์มดีๆหรือคนที่โชคร้ายอาจจะไปโผล่กลางปราสาทจอมมารและถูกฆ่าทันที และเกรงว่าคนที่โชคดีคงมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นอย่างต่ำที่รอดมาได้จากความตายก็ประมาณหนึ่งล้านแน่นอนนี่คือค่าตั้งต้นที่คำนวณไว้อาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ ก็ไม่มีใครทราบ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้างั้นทุกคนนอกจากคนในห้องเรียนฉันก็ได้ยินเสียงนี้ งั้นแสดงว่าพวกเขาก็รู้ว่าพวกเรานั้นได้เริ่มต้นที่ดีกว่าคนอื่น อย่างที่บอกมนุษย์นั้นมีอารมณ์หลากหลายอิจฉาริษยาก็เป็นหนึ่งในนั้นหากคนโชคร้ายไปโผล่กลางปราสาทจอมมารเกรงว่ามันคงแค้นพวกเราจนตายแน่ๆเพิ่มเติมนิดหน่อย ดาวหางนั่นคือเศษศิลายักษ์จากโลกแห่งความหวัง ดังนั้นเมื่อใครที่เกิดมาพร้อมกับไร้โชคชะตาผูกมัดใดๆจึงถูกเชื่อมโยงนั่นเอง ดังนั้นพวกเจ้าทุกคนหากต้องการที่จะกลับมาในโลกนี้ก็ต้องสังหารจอมมารและชะตากรรมของพวกเจ้าจะถูกเขียนขึ้นมาใหม่ตามความปรารถนาของพวกเจ้า อืมนี่มันมุกที่ว่าตอนจบพระเจ้าเผือกชั่วนี่นา แบบประมาณว่า ฆ่าเสร็จแล้วหรอ งั้นก็ดีไป <laughs> หรือแบบได้รู้ความลับว่ามนุษย์เป็นหมากในกระดานพระเจ้าอะไรประมาณนี้ตามสูตรสินะ และเหมือนทุกคนจะคิดเหมือนฉันดังนั้นพวกมันน่าจะตัดสินทันทีว่าจะไม่เชื่อฟังใครเมื่อไปถึง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลาต่อมาทำให้พวกเราเข้าใจว่าเขาไม่ได้โกหก นั่นคือ พวกเจ้ากำลังคิดว่าข้าโกหกสินะ เปล่าเลย ข้าไม่ใช่เทพเจ้าแต่ตัวตนเสมือนพระเจ้าของพวกเจ้า ข้าจะยกตัวอย่างให้ง่ายๆ ตอนนี้ห้องพวกเจ้ามียี่สิบสี่คน ก่อนที่เสียงดีดนิ้วจะก้องกังวานไปทั่วคนที่ยี่สิบห้าปรากฏขึ้นในห้อง ไม่เพียงเท่านั้นเรื่องราวทั้งหมดถูกบิดเบือนแทนที่จะมียี่สิบสี่แต่ในห้องกลับมียี่สิบห้ากิจกรรมคนที่เพิ่มมาแทบอยู่ในทุกความทรงจำของทุกๆคน นี่คือความสามารถของข้า สำหรับข้าพวกเจ้าเป็นเหมือนตัวหนังสือในกระดาษที่ข้าจะสามารถลบและเขียนใหม่ได้ตามใจ เหมือนที่เจ้าเขียนหนังสือ ออตโต เกือบไปแล้วเมื่อกี้ไม่นับ ความทรงจำเกี่ยวกับคำพูดเมื่อกี้ของฉันถูกลบหายไปในทันทีซึ่งแม้จะไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ก็มันเป็นเหตุผลที่บอกได้ว่าคนคนนี้ไม่ได้โกหกเพราะว่าเขาคือพระเจ้าที่แท้จริง อย่างน้อยพวกฉันทุกๆคนก็คิดแบบนั้น เอาล่ะ พวกเจ้าในฐานะที่ผูกโชคชะตาเข้ากับต่างโลกจึงมีความสามารถมาตั้งแต่เด็ก เพียงแต่ว่าในโลกนี้ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเวทมนต์อยู่เลย เวทมนต์คือพลังแห่งจินตนาการที่สามารถแทรกแซงสู่กฎธรรมชาติ เช่นเจ้าใช้แทรกแซงกฎธรรมชาติของฟ้าอากาศ จะสามารถทำให้มันฝนตกได้เป็นต้น นี่นับเป็นเพียงตัวอย่างของคำนิยามคำว่า เวทมนต์ แบบนี้นี่เอง เสียงนั้นพูดต่อ ซึ่งพลังความสามารถของพวกเจ้านั้นไม่ถูกกระตุ้นด้วยพลังเวทมนต์ จึงไม่ระบุว่าเป็นความสามารถอะไร ถ้าให้อธิบายง่ายๆ เด็กในโลกนั้นจะเกิดมาพร้อมกับความสามารถและมีพลังเวททำให้ความสามารถของพวกเขามีตั้งแต่เด็กและแน่นอนว่ามันก็เหมือนการเซฟเร็วเกินไป จึงทำให้พลังจินตนาการอ่อนแอ ดังนั้นเวทมนต์ที่ปลดปล่อยออกมาจึงไม่สูงมากนัก ตรงกันข้ามกับพวกเจ้า หากความสามารถตื่นขึ้นหลังจากโตแบบนี้แล้วจะทำให้พลังจินตนาการที่สร้างความสามารถแข็งแกร่งกว่าเด็กทั่วไป แล้วก็อย่างที่บอก เวทมนต์คือการจินตนาการดังนั้นเมื่อเซฟด้วยพลังจินตนาการที่แข็งแกร่งจึงจะใช้เวทมนต์แข็งแกร่งเช่นกัน โอ้ อย่างนี้นี่เองสมกับเป็นความจริงมันดูมีพื้นฐานและมีเหตุผลดีเพราะบางครั้งก็อาจจะเป็นพล็อตโฮลเพราะไม่มีคำอธิบายโดยละเอียด ส่วนความสามารถที่ปลุกขึ้นมานั้น มันแล้วแต่จิตใต้สำนึกของพวกเจ้าปรารถนา อย่างที่บอก มันคือพลังแห่งจินตนาการ เมื่อความสามารถถูกปลุกให้ตื่นด้วยเวทมนต์ จะสามารถใช้พลังเวทด้วยจินตนาการ และในขณะเดียวกัน ความสามารถที่จะเกิดขึ้นด้วยจินตนาการเช่นกัน เมื่อพวกเจ้าไปถึง ความสามารถก็จะปรากฏขึ้นในจิตใจของพวกเจ้า และความสามารถหนึ่งคนนั้น มีเพียงหนึ่งความสามารถเท่านั้น และมันจะเป็นการตัดสินว่าพวกเจ้าต้องใช้เวทมนต์แบบไหน เช่น เมื่อพวกเจ้ารู้ว่าตัวเองมีความสามารถควบคุมไฟ ก็จะสามารถใช้เวทมนต์ธาตุไฟได้ และต่อจากไฟ รองลงมาก็คือไม้ที่แพ้ทางธาตุไฟ รองลงมาอีกคือธาตุดินที่แพ้ธาตุไม้อีกที ต่ำกว่าก็คือธาตุดิน ส่วนธาตุน้ำและลมนั้น ธาตุไฟแพ้ทางจึงไม่สามารถใช้ได้ แบบนี้นี่เอง สรุปง่ายๆ คือจะใช้เวทมนต์ต่อจากธาตุตัวเองได้สองธาตุ ซึ่งต้องเป็นธาตุที่แพ้ทางตัวเองนั่นเอง และในโลกอีกฝั่งเหมือนจะไม่มีแบบไอเทมช่วยบอก status หรืออะไรสินะ ใช้ความรู้สึกดูเอา แต่จะว่าไงดี ทุกๆคนก็ต้องมีสิ่งปรารถนาในใจลึกๆแล้วนะ แต่ถ้าอยากรวย นี่คงไม่เสกเงินมาใช้เลยเหรอ มันจะมีประโยชน์ตรงไหนกันสำหรับเรื่องปรารถนาสิ่งใดที่ไร้ค่าอย่างสุดจริงๆ ความปรารถนาจะถูกบิดเบือน เช่น ต้องการเงิน ก็จะเป็นบุคคลที่มีความสามารถในการจัดการธาตุเหล็ก หรือแร่ธาตุต่างๆ เป็นต้น แบบนี้นี่เอง แต่ว่าความปรารถนาของฉันเหรอ ต้องการอะไรล่ะ เอาละ ถึงเวลาแล้ว ที่เหลือ พวกนายจะได้รับการเล่าจากคนฝั่งนั้นเอง และคนอื่นๆนั้นจะต้องหาทางรอดให้ได้ และรีบพัฒนาความสามารถให้เร็วเพื่อความอยู่รอด อ่ะ ลืมบอกไปเลยว่า เวลาในโลกนั้นเร็วกว่าโลกนี้ประมาณหนึ่งร้อยเท่า หรือก็คือหนึ่งปีในโลกนี้เท่ากับหนึ่งร้อยปีในอีกโลก เพราะงั้นแม้จะพิชิตอยู่นับสิบปี แต่ถ้ากลับมาก็เพียงผ่านไปไม่นาน เท่านั้นเองก็จะได้กลับมายังโลก ถ้าเช่นนั้นคงถึงเวลาต้องไปแล้วจริงๆ สิ้นเสียงแสงก็พร่ามัวทันที แต่ฉันกำลังคิดถึงความปรารถนาของตัวเอง นั่นสินะ ถ้าพูดถึงความปรารถนาแล้วก็ ภาพของตัวเองในโซเชียลโผล่ขึ้นมา เป็นคนที่สวยมากๆ เหมือนไม่ใช่ฉัน นั่นสินะ บางทีก็แอบอิจฉาตัวตนในโซเชียลเน็ตเวิร์กของตัวเอง ถึงมันจะเป็นตัวฉัน แต่ถ้ามามองก็เหมือนว่ามิสรินคือมิสริน ฉันคือฉัน แค่ใช้ร่างกายเดียวกัน เพราะงั้น อิจฉาอยากได้ร่างของมิสรินจริงๆ และแสงก็โอบล้อมตัวฉันทั้งคนอื่นๆ อีกนับสิบล้านชีวิตก็หายวับไปจากโลก พร้อมกับเสียงถอนหายใจจากผู้ที่แทนตัวเองว่า พระเจ้า เฮ้อ เป็นเพราะเราใจอ่อนเอง ถึงต้องทำให้ลูกๆ ฆ่ากันเองแบบนี้